สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ กลับมาพบกับ droidsans Weekly นะครับผม อ่ะ เทปนี้ก็เทปพิเศษนะครับผมออกนอกสถานที่อีกแล้ว
ครับผมเนื่องจากว่า ดรอยเจเก่งไม่อยู่ครับติดภารกิจนะครับผม
วันนี้ไม่มีผู้หญิงก็ไม่ต้องเสียใจไปนะเนื้อหาที่มาวันนี้เนี่ยต้องสนุกแน่นอน
เรื่องข่าวๆนี้ปล่อยไปดรอยเจเก่งอัปเดตไป
ใช่
เรามาทำอะไรให้มันแปลกๆมันๆลุ้นๆระทึกระทึกอะไรแบบนี้
ฉะนั้นวันนี้เรามีอะไรกันบ้างครับพี่พาร์ทครับ
วันนี้ก็จะมีโทรศัพท์ Android นะครับผมที่เป็น dual core ที่ว่าเฮ้ย จะซื้อ Android อ่ะต้อง dual core แบบมาแรงๆอะไรแบบนี้
เดี๋ยวมาดูตัวแรกกันก่อนเลยดีกว่า ที่เป็นผู้ท้าชิงวันนี้ นั่นก็คือ Samsung Galaxy S2 CPU 1.2 GHz Exynos CPU ARM Mali 400 มีแรมมาทั้งหมด 1 กิกเอามาตัวที่
1 กิก
2 ตัวนี้ htc Sensation CPU ของ Qualcomm 1.2 GHz การ์ดจอ Adreno 220 RAM เนี่ยมาทั้งหมด 768
ถัดมาครับ atrix ครับผม motorola atrix นะครับ CPU ของทาง Tegra 1.0 GHz dual core ปิดท้ายด้วยนี่ครับ dual core อีกตัวหนึ่ง จากฝั่ง LG ไม่ใช่ 2X นะครับ เป็น LG Optimus 3D ครับผม CPU ของทาง TIOMap 1.2 GHz นะครับผม เอ้ย 1.0 GHz dual core นะครับผมก็ใช้ตัวการ์ดจอเป็น
ใช่
PowerVR SGX 540 overclock ไปที่ 300 MHz นะครับผม เดี๋ยวจะมาทำ test กัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ใช่
performance การใช้งาน การถ่ายภาพ ดำน้ำ
ฮะ ไม่ดีมั้ง ไม่มีว่ะ
เห็นในโฆษณายังลงน้ำเลยซัมซุงอ่ะ
มันมีเขียนตัวเล็กๆเอาไว้ว่ามันไม่ได้ อันนี้คือความสว่างหน้าจอของทั้ง 4 ตัวนะ
แป๊บนึงครับเดี๋ยวรอให้กล้องโฟกัสมันปรับนิดนึงตึ๊ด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 
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เนี่ยจะประมาณนี้นะครับเห็นว่าความสว่างแล้วก็สีแต่ละตัวมันจะไม่เหมือนกันนะครับผมก็
ใช่
AMOLED ก็จะเป็นโทนหนึ่งพวก Super LCD กับพวก Pentile Display เป็นอีกโทนหนึ่งนะครับผม
ใช่
รวมถึงการขับแสงของตัวเซลล์ของมันด้วยนะครับผม
ใช่ตอนนี้เนี่ยคือเราปรับเป็นความสว่างสูงสุดของแต่ละตัวอยู่
สูงสุดทุกตัวนะครับผมเป็น Max Brightness แล้วก็ตั้งความสว่างไว้ประมาณ 2 นาที นี่คือจอเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นก็ จะเห็นว่าสีมันจะแตกต่างกันนิดนึงนะครับผมเป็นการแบบเทียบภาพสีเหมือนกัน
ใช่ครับ
จะสังเกตว่าตัวเนี่ยครับ sensation ตรงกลางเนี่ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่
ตึ๊ดตึ๊ด
ตรงนี้ความละเอียดมันจะสูงกว่า
ใช่
นะครับผมแล้วจะเห็นสังเกตได้ว่าตรงเมนูเนี่ยไอ้ตรงรายการเนี่ยมันจะยาวกว่า เพราะว่าพื้นที่จอมันมีมากกว่า
ใช่ ใช่ครับผม
เป็น QHD นะครับผม
ตัวอักษรไอคอนในพวกนี้เนี่ยบนของ S2 กับทาง Optimus 3D เนี่ยก็จะตัวใหญ่กว่า แล้วก็จะมีความละเอียดที่ค่อนข้างจะต่ำกว่าพอสมควร คือดูแล้วจะเห็นเลยครับว่า
ใช่ครับ เห็นว่ามันต่างกันความคมมันต่างกัน
มันต่างกันพอสมควรใช่ใช่
ก็คือพูดง่ายๆว่าลองเอา iPhone 3 มาเทียบกับ iPhone 4
ประมาณนั้นเลย
มันจะมีความคมต่างกันอาจจะไม่มากขนาดนั้น แต่ว่าจะเห็นว่าที่เป็น QHD จะคมกว่า นะครับผม
ค่อนข้างจะชัดล่ะ
ใช่ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่า
ใช่ไปดู test ทีละตัวเลย
ทำ test ครับ วันนี้ก็มาทดสอบนะครับผมเจ้า สุดยอด dual core พวกนี้ว่า
ใช่
หน้าจอของเขานี่มันสู้แสงได้ยังไงบ้าง
ใช่ ก็ จากเบื้องต้นตรงนี้ดูแล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่าจะมีของทั้งทางค่ายซัมซุงที่จะบอกว่าเขาสามารถสู้แสงสุดๆ
ดูดีนะดูดี แต่รวมๆแล้วก็ถือว่าไม่ได้มีตัวไหนที่แบบว่าถึงขั้นเสียชีวิตนะครับ
ใช่ก็ยังพอใช้งานได้อยู่นะใน
ใช่ใช้งานได้หมดเลย
อันนี้ก็จะเห็นนะฮะว่าต้องบอกว่าของ Samsung เนี่ยจะค่อนข้างสว่างชัดแจ๋วมาก
สว่างใช่ครับ
แต่ว่าของเจ้า LG เนี่ย
รู้สึกว่าเจ้า LG นี่จะมีปัญหามันจะไม่ค่อยสว่างเท่าเพื่อนๆเขานะครับ
ใช่ครับ
สังเวียนแรกครับทดสอบ multi-touch กันก่อนเลย
เอาตัวไหนก่อนดี
เริ่มจาก
ตอนนี้หนึ่งนะฮะก่อนที่จะทดสอบ multi-touch จะเห็นได้ว่าสีของแต่ละหน้าจอเนี่ย คือ มันจะต่างกันไปไหน สีดำเนี่ยทุกตัวต้องเป็นสีดำเหมือนกันแต่อันนี้บอกว่า
นะครับ
ของ AMOLED Super AMOLED นี่โอเคดำแท้ดำแท้
มันดำเพราะว่ามันไม่มีสีขาวยิงออกมาไงแต่ถ้าเกิดเป็นพวก
อ่ะ ใช่
Pentile พวก LCD เขาจะมีสีขาวแสงยิงขึ้นมา ภาพดำก็จะไม่ดำจริง
ของ LG นี่ทำไมพี่แบบว่าไปไกลมากฮะ
นะครับ
ปวดตับอ่ะเริ่มตัวแรกเป็น
อ่ะ ตัว
พี่ใหญ่ก่อนอ่ะ
Samsung แล้วกันครับ Samsung
Samsung ดูซิได้เท่าไหร่อ่ะจื้อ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 10
เฮ้ย10 10 10ครับ
ได้สูงสุดที่10นิ้วนะฮะ
10 จุดครับ10จุดนะครับ
10จุดครับผม
ถัดมาตัวไล่ไปเสร็จไปแล้วนะครับ
อ่ะ
ถัดมาก็จะเป็น sensation
Sensation นะครับได้เท่าไหร่เอ่ยตึ๊ด
ตึ๊ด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 
ตึ๊ด
โดนล็อกไว้ที่4นะครับล็อกไว้ที่4 มากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับโอเค
ได้4 ได้ที่ 4 ใช่ครับแต่ว่าก็ยังเป็น4ที่สามารถที่จะตัด cross มี 5ก็ยังไม่หลุดนะครับผม
สมบูรณ์สมบูรณ์ครับผม มันไม่ขึ้นไง มันขึ้นไม่ได้
ไม่แต่มัน
อ๋อแต่มันไม่ได้หลุด
ไม่หลุดมันไม่หลุด ใช่ใช่
มันไม่หลุดนะครับเนี่ยโอเค
ถือว่าก็ถือว่าดีพอสมควรนะ
เราเดี๋ยวถ้ามันไม่หลุดเหรอเดี๋ยวนะอ้าวเกิดอะไรขึ้นกับ S2 อะครับ
เป็นอะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับ S2 อะครับ
อ้าวเฮ้ย
เอ๊ะอะไรนะ
เฮ้ย ตายไปละ
เอ๊ะยังไงล่ะยังไงล่ะ โอเคกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
อ้าว จึ๊ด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 
เดี๋ยวลองดูนะครับ3จุดอ้าว โอเค3 4
คือยังลากตัด cross อะไรกันได้ไม่มีปัญหานะฮะ
ตรืดตรืดตรืด
ลอง cross กันนิดนึงฮะนิดนึงจึ๊ดจึ๊ดอันนี้ อ่ะสองตัวนี้ขึ้นเขาค่อนข้างดีเรื่องของ touch แหละ
โอเคแล้ว
อ่ะมาดูอันนี้ดีกว่า
ส่วนเจ้า atrix นี่ถ้าเป็น ROM 0พูดตรงว่าเป็น ROM 0ตัวนี้ก็เป็น ROM 0ครับเป็น ROM 0 2.3.4 นะครับผม
แต่
แต่ว่าตัว Multi Touch เขาจะล็อกไว้ที่แค่2จุดนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะล็อกไว้ที่2จุดนะครับ
ใช่
2จุดแล้วก็เป็นจุดที่โอเคครับมันไม่มีปัญหาอะไรเล่นได้ปกตินะครับ
แต่ว่าตัวนี้นี่คือแฮกไปแล้วมันได้ทั้งหมดกี่จุด
ใช่พอ hack แล้วเนี่ย มันสามารถเซตถึง10จุดได้เดี๋ยวเรามาดูว่าตัวนี้ hack ตั้งค่าไว้ที่10จุด แล้วมันจะออกมาได้กี่จุดนะครับปึ๊บ
จึ๊บ
3 4 5 6 7
8 9 8
รู้สึกจะแม็กประมาณ8จุดนะครับที่ว่าจะรับสัญญาณได้ที่8จุด
แต่ว่าต้องบอกว่าก็สามารถที่จะจัดการจับลาก
ก็โอเคนะครับ
cross 4จุดลาก cross ได้ไม่ค่อยมีปัญหาไม่มีปัญหาอะไร
ใช่ใช่ สังเกตที่สีตรงนิ้วมันไม่มีการเปลี่ยนไม่ได้มีการเปลี่ยนเพราะแปลว่าตัวทัชมันยังค้างที่นิ้วเราอยู่
ใช่ครับก็ถือว่าโอเค
นะครับสีที่นิ้วมันไม่ได้เปลี่ยนไปโอเค
อ่ะ ตัวสุดท้าย
มาปิดที่เจ้านี่ครับ
Optimus 3D
ใช่แล้ว
มันดูกันว่าสีมันเขียวๆเนี่ยมัน จะมีอะไรแตกต่าง
แต่ว่าอันนี้ยังออกแดงๆเลย
แต่วันนี้เราก็ test อ่ะเออ
ตึ๊ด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 อ่ะลองไล่ไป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 
เมื่อกี้มัน
อ้าว ทำไมเหลือแค่4ล่ะ
แป๊บนึงแล้วมันหลุดด้วยนะ เนี่ยแต่หลุดเอ้ยเอาเอ้ย
ออกดิออกดิลองออกดิออกดิ ตะกี้ยัง10จุดอยู่เลย อ่ะลอง ตึง กลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วเห็นไหมเห็นไหม
อ่ะ10นะครับเอา
สมาร์ทโฟนนี่ทุกอย่างอยู่ที่การ power แล้วก็ reboot ครับ มันในทุกเครื่องตะกี้ S2 ยังเน่าไปแล้ว ผ่าน ด่านแรกไปแล้วนะผมเดี๋ยวไปดูด่านที่2กันต่อนะครับ
ก็ต้องบอกว่าในที่นี้ทั้งหมดก็เลยกลายเป็นว่าเจ้า HTC
ใช่เจ้า HTC นี่เหมือนกับว่าโดนก็แก๊กก็แก๊กมาเลยอยู่แค่ประมาณ4จุดนะครับโดนเหมือนกับคงโดนล็อกเหมือนกับตัวนี้แหละเหมือนกับตัว
จะได้น้อยจุด
atrix แหละ จริงๆตัวเซนเซอร์จะรับได้มากกว่านั้น
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราลุยต่อนะครับผมไปดูในการทดสอบ benchmark เลย มาที่ AnTuTu กันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวทำการทดสอบเลยละกัน
เอาเป็น
test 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 นะครับ
test เต็มๆนะครับ ผม full benchmark เลย default
โอเค start test เลย
เติม
1 2 3อ่ะ
สอง
ปล่อยมา run ไป เดี๋ยวรอดูครับ
ตอนนี้ถ้าตามดูตามม้าแข่งแล้วเนี่ย
กดไม่พร้อมกันมาแข่งอะไรเรา
อ๋อ มีการต่อให้
นะ เดี๋ยวมันจะเริ่มมาเป็นการทดสอบพวก OpenGL กันแล้วนะครับ นี่
ไกลแล้วAT ตอนนี้ก็คือค่อยๆไล่ขึ้นมาแล้วเหมือนกันนะฮะ ตึง
อ่ะกลายเป็นว่าเอากลายเป็น
S2
S2 เสร็จก่อนใช่อย่างนั้น
S2 เสร็จตัวแรกไปเรียบร้อย เพราะเขาโดนกดคนแรกด้วย
นะ
อ่ะ LG นี่ โอ้โห โอ้ กลายเป็น เอ้าทำไม HTC เสร็จสายสุดอ่ะ
อ้าว นั่นน่ะดิเห็นไหมล่ะ การครับมันมีการ test มันก็มีสายจุดครับการคำนวณของ CPU การเขียนอ่าน Database การประมวลผล 2 มิติ 3 มิติ OpenGL
ใช่
แล้วก็นี่ครับการทดลองการเขียนอ่านผ่าน SD card นี่ครับเริ่มจาก RAM RAM นี่ ตัว Samsung นี่โผล่มา 917 นะครับผมคือเขาโยนให้หมดแหละ
มาแรงสุดเขามี
เท่าไหร่ก็
ใช่
RAM ในส่วนของอันไอ Sensation คือ 537 ของ Motorola นี่ 650 ประมาณนั้น ของLG 722 นะครับผม
โอ้ต้องบอกว่า
คราวนี้มาลองดูการคำนวณ CPU integer ของ CPU นะครับผม เป็น Samsung ที่ 1396
ที่2นี่จะเป็นตัว LG นะครับผม 1139
ตามมาด้วย Motorola Atrix ครับ 1112 แล้วมา
ก็ ไล่เรียกกัน
ตามบวยมาเป็น Sensation นะครับ
เอ๊ะ Sensation ทำไมเขา
ใช่ แล้วพอมาดู floating point floating point ปั๊บ Samsung 1244
ส่วนของ
LG 1053
L โมโตเป็น 10 อ่ะฮะ
Atrix 1003
เอส
Sensation เอ๊ะ
539
เขาหาร 2 หรือเปล่าอ่ะเขาเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่านะครับ
เออ เอาไปดู
<laughs> อ่ะ
ภาพสามมิติ
คราวนี้มา
เอ้ยภาพสองมิติ
ภาพสองมิติ ภาพสองมิตินี่กลายเป็น LG ครับ
เอ้าภาพสองมิติ LG
เพราะว่า VR ทำออกมาได้ดีกว่า
กลายเป็น 457
เสือ 7
โอ้โห
ส่วนของ AnTuTu เอ้ยของ Samsung เนี่ย2296 เป็นที่ 3 นะครับ เพราะว่า atrix แอบแซงที่ 303 เฮ้ย
ใช่
เป็นบวยด้วยซ้ำอ่ะ
เป็นบวยไปเลย
sensation 298 อ่ะ
ใช่
ภาพ 2 มิติจะเรียงกับนี่ครับที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 นะครับ
เออมาแปลก
ให้มาดู 3D Graphic
อ่ะ ปั๊บ อันดับ ที่หนึ่งแน่นอนว่าก็เป็น
3D Graphic ปั๊บ สูสีกันอ่ะ
ไม่แตกต่างกันมากนะฮะก็
ครับ Samsung Optimus เอ้ย เอามั่วละ
เออ Samsung Galaxy S2
Samsung Optimus เฮ้ย S2
S2
Galaxy 111229 Optimus 3D 1213 ใกล้กันมาก
อ่ะ โมโตก็ยังไล่เรียกกัน
โมโตตามมา 1116
แต่ว่า HTC ก็ยังคงมาบวยบวยอยู่พอสมควรมันยังได้แค่พันพันนิดๆนะฮะ
1030 1030 ใช่ใช่ คราวนี้มาดู Database I/O ครับ Input Output
แต่ให้เขานิดนึงตะกี้เพราะเขามี
อ่ะ ใช่เขาเซตหน้าจอให้มัน
มากกว่า2นาทีไม่ได้
เปิดนาน 2 นาทีกว่า 2 นาทีไม่ได้
อ่ะ
อ่ะ การ Database IO ครับ การเข้าไป Access Database นะครับผม
ปั๊บอันดับ หนึ่งมาเลย
Samsung Mix 120
โอ้โหมายาวๆนำคนอื่นเขาไป2 เท่านะฮะ
ใช่ใช่ ยังมีครับ Motorola 325 ไม่ได้แพ้มาก
อ่ะ ยังพอไหวพอเขาเรียง
แล้วก็ มาตกที่
LG 280
LG ครับ แล้วก็มาสุดท้าย Sensation
โอ้โห Sensation เขาก็ยังคงรั้งตำแหน่งบวยอยู่เหมือนเดิม
อ่ะถัดไปครับการเขียนอ่าน
เริ่มเหนื่อยแล้ว
SD card การเขียนอ่านพวก internal memory นะครับ
อ่ะฮะ ตัว SD card ในที่นี้แต่ละตัวเนี่ย เลือกเขียนอ่านบนตัว SD card หรือว่าตัวบนตัวเครื่อง
บนตัวเครื่อง บนตัวเครื่องครับ บนตัวเครื่อง
ซึ่งต้องบอกว่าเจ้า HTC มันไม่มีไม่ใช่เหรอ
เออก็ internal memory ครับ
เอาใช้เป็น internal memory เหมือนกัน
ใช่จริงๆไม่ใช้ internal memory หมดเลย
หมดเลย อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือต้องบอกว่าอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งครับ เป็น Motorola atrix ครับ เขียนอ่านจาก
เฮ้ยนี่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 
เฮ้ย อ๋อ อันดับหนึ่งในการเขียน
ในการเขียนนี่ต้องเป็น LG ฮะ
ลงไปบน ในการเขียนลงไปบนตัว Flash Memory นะครับผม เป็นของ LG ครับ เขียนที่ความเร็ว 10 Megabit per sec นะครับผม ตามมาด้วย atrix ที่ 8.4 Megabit per sec แล้วก็ Samsung ที่ 6.7 นะครับผม แล้วก็ HTC 4.5 นะครับ
ส่วน เกินครึ่งจาก LG นะฮะ
เออให้พอมาตอนการอ่านบ้างล่ะ อ่านการ์ดเนี่ยกลายเป็นว่า
การอ่านนี่โอ้โห
Motorola นี่กินขาดครับ
เขาขึ้นชื่อเรื่องนี้มาอยู่นานแล้วนะ
เออใช่เขาดีไซน์เรื่องของเรียกว่าดีไซน์เรื่องของ bus แล้วก็ piping อะไรเงี้ยโอเคนะครับผม อันนี้จัดเลยครับ Motorola บอกว่าเขาอ่านได้เร็ว
205 แต้ม
อ่านได้ 30 มากกว่า 30 เมกะบิต per sec อ่ะเออ205 คะแนนอ่ะ
มันเร็วมากเลย
เออตามมาก็จะเป็น Samsung ครับที่ 191 หรือ 22 เมกะบิต
191 ได้ที่
per sec นะครับผมแล้วก็จะเป็น
22 นะครับ HTC ไม่ลังท้ายแล้ว
HTC เฮ้ย ที่ 3 ที่ 3 อ่ะ
นี่สามแล้วค่อยมาล้างบวยอยู่ที่เป็น LG นะฮะที่จะไปเกาะบวยอยู่ครับผม
ครับผม อ่ะ
อ่ะ
สกอร์รวม
ตะดาม
แอบดับแอบดับแอบดับนะ น้อยใจแอบดับตลอดอ่ะ
อันดับหนึ่งเป็น Samsung Galaxy Optimus เอ้ย
ไม่
Samsung Galaxy S2
5,760 คะแนน
ตามมาอันดับ 2 อยู่ที่ Optimus 3D นะครับผมอยู่ที่ 5,059 ครับผม
แล้วก็ตามมาด้วย atrix ครับ 4,791
แล้วก็ลังบวยอยู่ที่ HTC Sensation นะฮะ
ครับผมถ้าผมสงสัยว่า CPU 1.2
1.2 เช่นเดียวกัน
1.2 1.0 1.0
1.0 1.0 มันไม่ได้ช่วยเลยใช่ไหม
ไม่ได้มีผลครับ มันมีองค์ประกอบหลายอย่างมากกว่านั้นครับจะไปดูแค่ CPU เดียวไม่ได้นะครับผม
ใช่ ไม่ได้ฮะไม่ได้
อ่ะ จบ AnTuTu แล้วต่อไปไปดูที่ and 3D Bench กันดีกว่าครับผม
อ่ะมาถึงกับเวทีที่ 2 นะครับผม
ครับผมจะเป็นการทดสอบ and 3D Bench ครับผมจะเป็นการ render ตัว3มิติล้วนๆเลยว่างั้นเถอะแล้วก็มีการยิง sprite 2มิติด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวจะกดพร้อมๆกันดูว่า
มันจะเป็นอย่างไรนะฮะ
มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวกดคนเดียวดีกว่าจะได้อ่ะ
เท่าๆกัน อ่ะ พร้อม 3 2
พอกัน 3 2 1 เอ๊ะ เดี๋ยว ยังต้องบอกก่อนว่าตัว display ของ HTC Sensation กับของ atrix นี่มันมากกว่าเขา
ใช่ เพราะฉะนั้น
เป็น QHD เพราะฉะนั้นไม่แปลกที่ค่ามันจะต่ำกว่า เพราะมันมีพื้นที่ในการคำนวณผลสูงกว่า
ใช่ ถูกต้องครับผม
นะครับผม
ก็เหมือนกับตะกี้นี้ด้วยบนของ
เพราะฉะนั้น
AnTuTu ก็เช่นเดียวกันด้วย
แต่นั้นก็ไม่มากเท่าไหร่เพราะว่ามันจะมีเล็กน้อยเล็กน้อยอย่างอื่นด้วยนะครับ
อย่างอื่นด้วยใช่ใช่
อันนี้จะเป็นสามมิติอย่างเดียวนะครับผม โอเค 3 2 1
ครั้งนี้ก็ดูเป็นแข่งมาได้แล้วนะฮะ
ครั้งนี้แข่งมาของจริงครับ
เพราะเริ่มพร้อมกัน
เพราะว่าเริ่มแรกๆพร้อมๆกันเลยแหละ อันนี้เป็น Galaxy S2 นะครับ ตัวนี้ Galaxy S2 นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น Sensation
Sensation
อันนี้ atrix นะครับผม ตัวนี้ atrix
Motorola Atrix
แล้วตัวนี้เป็น LG Optimus 2 3D ครับ
LG Optimus 3D นะครับผม นี่ก็เดินจำอ้าวกันไปนะตอนนี้นี่คือ Sensation นี่เขารู้สึกว่าเขาจะเหนื่อยอ่อน
ใช่ครับเขาวิ่งตามไม่ทันแล้วตอนนี้
เขาเดินตามไม่ทันอยู่ของ Samsung นี่เดินกันเดินจำอ้าวจำอ้าวจำอ้าวไปนะฮะ
อ่ะ ผลการนับคะแนนครับออกมาที่ทำให้เราโคตรงงเลย
มันว่าอะไรของมันเราก็ไม่รู้อ่ะ
คือไม่แน่ใจว่า เนื่องจากว่าไอ้การเรียกว่าการ set up OpenGL ของแต่ละโมดูลที่เขา test มันต่างกัน
ใช่
คะแนนกับ frame per sec ที่ render มาก็จะต่างกันด้วย
ใช่ เพราะฉะนั้นจริงๆที่เราจะดูเนี่ย คือต้องบอกว่าอันนี้อาจจะบอกว่าไม่ได้ดูที่ตัวคะแนนอย่างเดียว อาจจะดูที่การแสดงผลจริงๆของมันที่เราได้ทำการ
ใช่ ใช่
test ให้ดูตะกี้นี้ไปแล้วนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่า
ความ smooth ของเฟรมอ่ะ
ใช่แต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อะไรอย่างเงี้ยมันต่างกันยังไงหรือว่าความกระตุกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
ครับ
ซึ่งบางตัวเนี่ยอาจจะ render เฟรมได้เยอะกว่าเขา แต่ว่าความ smooth ของภาพอาจจะน้อย
ใช่
นะครับผม
ก็ต้องบอกว่าเป็นอย่างนั้นไปแล้วก็คือถ้าว่าถ้าดูตามการประมวลผลดูผลจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าทาง
ใช่ใช่ต้อง
Samsung Galaxy S2 กับ Motorola Atrix เนี่ยจริงๆทำออกมาได้เนี่ยค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกัน
คือ ใช่ทำคือเร็วมากเลยปุ๊บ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 แป๊บเดียวจบ
ในโลกความเป็นจริงนะแต่ถ้าว่าเป็นในตัวเลขเนี่ยสองคนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ออกมาแบบชวบชวาบมากขนาดนั้น
ใช่อาจจะออกมาชวบมากมาย กลายเป็นว่าเป็นฝั่งของ LG
ใช่ที่ตัวเลขออกมาแบบสุดยอดมาก
3D ที่เลขกราฟิกออกมามาก เพราะเขาสามารถจะประมวลผลเป็น frame per sec ออกมาได้ เรียกว่าเกิน 30 ทุกอันอ่ะ
อืม
ทุกโมดูลนะครับผมแบบ 48 30 30 57อะไรครับคือ 46 แล้วก็คะแนนเร็วออกมาสูงกว่าเขาเพื่อนที่ 37,059 คะแนนนะครับผม ส่วนตัวอื่นนี้อาจจะมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปอย่างเช่นทางฝั่งของ Samsung กับ atrix เนี่ยมันก็ใกล้ๆกันนะครับผมคือออกมาประมาณ
ใช่ครับ
30 เฟรม 20 เฟรม per sec อะไรอย่างนี้นะครับ ในแต่ละโมดูล ทำให้พอมันเฟรมเป็นน้อยปั๊บก็ทำให้แบบมันวิ่งได้เร็วไง วิ่งเร็วปึ๊บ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 
อืมใช่ แต่พอไอ้ของทาง LG frame per sec มันเยอะ มันก็อาจจะบอกว่าต้องใช้
ใช่ มันก็จะช้ากว่าเขาหน่อยนึงอะไรอย่างนี้นะครับผม
ใช่ ครับผม แต่ว่าส่วน sensation เนี่ยก็อย่าไปพูดถึงเขาเลยนะ
ก็
เราสงสารเขาแล้วนะครับ
<laughs> ครับเขามีแบบเด่นๆอยู่บ้างแค่บางจุดนะครับ ที่เหลือก็จะแบบประมาณ 15 เฟรม 14 เฟรมเท่านั้นการทดสอบหน้าเว็บนะครับผม
โอเคครับ นี่ก็เป็น
ก็ เดี๋ยวจะเอาเริ่มที่เว็บ droidsans กันแล้วกันทุกตัวนี้เปิดแฟลชหมดเลยนะครับ เป็นแฟลช 10.3 หมดแล้ว
ใช่
นะผมก็เดี๋ยวลองดูว่าลอง scroll นะครับว่ามันลื่นอะไรมากน้อยยังไงนะครับ
เริ่มจากนี่เลยละกันครับผม ของ Galaxy S2 เนี่ยต้องบอกว่ามันรื่นมาก ไม่มีปัญหาอะไรเลย
ลื่นมากครับ
ชึบอ่ะ แล้วก็มาดูตัว sensation
ครับผมตามไปนี่ครับ
กระตุกกระตุกนะครับ ก็จะหลุดหลุดนิดนึงนะ ก็จะมี frame rate ตกตกบ้างนะ ผมก็ยังไม่ถึงกับperfect นะครับผม ไม่ลื่นเท่า อ่ะ
ถัดมาก็เป็น atrix ครับผมนี่ครับ atrix ก็จะมีการกระตุกนิดหน่อยนะครับเห็นไหมครับนี่
Optimus 3D นะครับผม
Optimus 3D ครับผมทำเป็นครับล้อนี่ครับโหลดปึ๊บปึ๊บ
เดี๋ยวรอมันโหลดเสร็จก่อนดิ
นี่ครับเรียบร้อย
โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เรียบร้อยครับเร็วครับถือว่าเร็วใช้ได้เลยนะครับ
แต่ก็ยังมีกระตุกกระตุกช่วงแรกๆอยู่นิดนึงนะฮะ
ใช่นิดนึงแต่ว่าคือถ้าเทียบความเร็วความลื่นก็อันเนี้ยนะครับมาก่อนเลย
จะไม่
แล้วก็เป็น
ใช่
Optimus 3D ผมให้เป็นที่2อ่ะผมว่ามันเนี่ยพอกันเนี่ย
อ่ะ ครับผม ใช่ใช่
มันอย่างนี้เลยอ่ะ
ส่วนตัวอื่นนี่ก็
อันนี้ตามมาที่3ครับผมว่าที่3นี่ใกล้ๆกันนะไอ้2ตัวนี้ผมว่าใกล้ๆกันนะ
แต่จริงๆ นั่นน่าจะดีคือ atrix นิดหน่อยนิดหน่อยนะ ตัว H sensation
ยังเทียบไม่ได้ ต้องไปที่อีกที่หนึ่ง
นั่นก็คือ
Soccer Suck
ปรับเซียนนะฮะ
นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเอางี้เราดู เพจ render พร้อมๆกันด้วยคือกด Soccer Suck แล้วกดโอเคพร้อมๆกัน
โอเค
ทั้ง3ตัวนี้ต่อกับ Wi-Fi
โอเค พร้อมนะครับผมหนึ่งสามสี่
3 4กึ๊บ
ชวบมาดูกันด้วยว่ามันใครจะสามารถแย่งเน็ตอะไรไงได้ดีกว่ากันนะฮะ
ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บมาแล้วครับปึ๊ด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 
แวบ โอ้โห โอ้โห
ผมดูไม่ทันครับว่าใครมาก่อน
ลูก atrix มาก่อนฮะ
มัน atrix มาก่อนแต่ว่า กลายเป็นว่า Samsung อ่ะไป render เสร็จก่อนใช่
แซง ใช่ครับ
โอเคครับดูแล้วนี่ atrix เสร็จไปแล้วนะอันนี้เพิ่งเสร็จตะกี้นี้
ใช่ครับ
แล้วก็ ตอนนี้เหลือ
HTC นี่จะมาช้า
HTC กับ LG กำลังแข่งกันอยู่ครับ
ใช่ครับ
นี่ครับเหลืออีกนิดนึงนี่ก็เหลืออีกนิดนึง
ก็ไม่รู้เป็นที่เน็ตหรือว่าเป็นที่การ render กันแน่นะฮะ
รอดูครับ อ่ะเรียบร้อยหมดแล้ว
เรียบร้อยครับผม
คราวนี้ก็เริ่ม score test เลย
จบตัวแรกนะครับผมตะกี้นี้เป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว พออันนี้เจอ Flash เข้าไปเยอะฟึบอย่างลื่นลื่นปืดลื่นปืดอยู่นะครับผม
ใช่ครับ
ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะฮะ สามารถที่จะซูมเข้าซูมออกลื่นๆดี
ถัดมานี่ครับ ตึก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 
กระตุกแหลกลานนะ
คือเราไม่ทำเสียง sound effect ครับ คือมันเป็นอย่างนั้นจริงๆมีกระตุกนะครับ เพราะว่าเนี่ยครับโอเค แล้วการ pinch zoom ล่ะอืด ก็โอเคครับแอบมีนิดนึงแต่ว่าก็ถือว่าเนียนๆอยู่โอเคโอเค
ก็ออกมายังเนียนๆนะ
ถัดมา atrix ครับ
atrix ครับผม อับไม่ไป
อ้าว นี่ครับ
เละเละครับ
ไม่ไหวครับ คือ handle ลำบากแล้วครับ นี่ครับ
เละครับ
ตึ๊ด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 
ลองซูมเข้าซูมออกเลยครับผมว่าดูแล้วท่าทางนี่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนี่ท่าทางจะไม่รอด
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนี่ครับ
<laughs> โอ้
เป็น step zoom ครับ นี่ดึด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 
โอ้เละครับ เละครับ
ไม่ไหวครับ เอาไม่อยู่ครับ atrix ครับ นะครับ
อ่ะ ไปดูตัวต่อสุดท้าย
อ่ะ
optimus 3D
นี่ครับปื๊ด
ก็ยังโอเค อ่ะ
ถือว่าพอปัดได้ครับ ปัดได้ใช้ได้เลยนะครับ
ปัดได้ frame rate แม้แต่ยังไม่ดีเท่าตัว Galaxy S2 เนี่ย แต่ก็
ใช่แต่ก็โอเคครับ
ยังดีกว่าตัว Sensation อยู่นะฮะ
นี่ครับซูมเข้าซูมออกนะครับปึ๊ดปึ๊ดอ้าว ผมไปแตะโฆษณาตะกี้นี้เอาไปหนึ่ง นี่ครับ โอเคครับ เล่นเว็บแล้วการเปิดแฟลชเนี่ยก็ถือว่าดีกว่าพวก single core เยอะแยะมากมายครับไม่งั้นถ้าเกิดเลือกซื้อ
ใช่ครับผม
dual core ต้องการแบบไปเล่นเว็บดูแฟลชเยอะๆเนี่ยก็ให้มอง dual core ไว้ก็โอเคครับ
ใช่ ส่วนคำถามที่บอกว่าใครที่ต้องการจะซื้อเอาตัว Dual Core เนี่ย สามารถเอาเกมของ Facebook อยู่หรือยัง
เออ
ก็ต้องบอกว่าไม่แนะนำยังไงก็ยังไม่แนะนำอยู่ดีนะฮะ
ใช่ครับยังไงก็ไม่แนะนำเท่าไหร่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันก็คือมัน หลายๆตัวเปิดขึ้นโหลดขึ้นได้
ใช่ครับ มันพอจะได้โหลดขึ้นได้นะแต่ว่าถึงเวลาใช้งานจริงเนี่ย มันก็เล่นไม่ได้อยู่ดีนะครับแล้วก็
ใช่ตอนไปเล่นแบบต้องไป tap ต้องไปคลิกอะไรอย่างเงี้ยมันลำบากครับตรงนั้นเนี่ย
ใช่ แล้วก็ออกมาก็ยังกระตุกแล้วสุดท้ายเล่นๆอยู่แล้วมันมีโอกาสหลุดด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเล่นไปก็หงุดหงิดเปล่าๆเพราะฉะนั้นคือถ้าวันนี้ถามว่าซื้อมาเพื่อเล่นเกม
ปัญหาทันที
Flash บน Facebook แล้วก็เปลี่ยนความคิดใหม่ดีกว่า คือแนะนำว่าไปโหลดเกมที่มีอยู่บน
ใช่ครับ
Android เนี่ยก็มีเยอะสนุกสนุกเต็มที่ไปหมดแล้วเอาตรงนั้นเล่นดีกว่าที่จะเล่นบน Facebook นะครับผม
ครับผมคราวนี้จะมา test ในส่วนของการดูวิดีโอแบบ 720p ผ่านหน้าเว็บ
ใช่ครับผมอันนี้ก็คือเป็นการดู
ครับผม
YouTube นั่นเองนะครับผมความละเอียดค่อนข้างสูงก็ถ้าเกิดบอกว่า
ใช่ครับผม
ตอนนี้เวลาทดสอบเนี่ยถ้าเกิดว่าของใครที่มีตัว codec ไม่ดี หรือว่าความสามารถไม่ถึงเนี่ย
ใช่มีปัญหาเรื่องการถอดรหัสพวกไฟล์แบบความละเอียดสูงพวกไฟล์ Flash พวกไฟล์ MP4 อะไรเงี้ยนะครับผม
ก็เละแน่นอนครับผม
ครับผม ก็จะได้ฟังเสียงด้วยว่าเสียงลำโพงดังแค่ไหนเดี๋ยวเปิด
อ่ะงั้นก็มาดู
max ทุกอันเลย
ใช่ครับผมแล้วก็อีกอย่างถ้าเกิดว่าปากกับภาพไม่ตรงกันครับว่ามันดูภาพไม่ตรงกันก็
อ่ะเดี๋ยวลองไล่ไปทีละอัน ใช่ มีปัญหาเรื่องการ sync ประมาณนั้น
เป็นเหมือนกันอ่ะ
โอเค เอา sensation แล้วกันเอา sensation ก่อน
ชวบ
เดี๋ยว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 มันจะหยุดก่อนหยุดก่อนแม่โฆษณาแค่นี้รีบวิ่งไปเลย
ปิดรายการแล้ว โอเค
วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง meeting ครั้งที่ 3 ของชาว droidsans ค่ะ
นี่เสียง volume สูงสุดครับ
สถานที่แห่งนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ไหนอะ
แมนชั่นเซเว่น
บ้า
ไม่ใช่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนะครับผมร้าน
ไม่ใช่
ครับเป็นร้านที่ร
My choice
่ มรื่นสวยงามแต่ไม่น่าเชื่ออยู่ที่สุขุมวิทนะฮะก็คืออยู่ที่สุขุมวิท
ใช่แล้ว
36 รถไฟฟ้าทองหล่อนะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่เราจะจัดงาน droidsans Meeting ครั้งที่3หาทางออก2นะครับแต่ว่าอย่าออกทางออก2เพราะว่ามันจะเดินเข้าโนเบิลนะครับให้หาทางออก2แต่ว่าหาบันไดลงมา
ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม
ครับโอเคใช้ได้ครับจะเลย
เยี่ยม
อันนี้คือเราเซตที่ เจอ 10p ทุกอันไปลองดู LG บ้างนะครับผม optimus 3D ครับ
ว่าเป็นอย่างไร ชวบ กดโทษ
ครั้งที่ 3 ของชาว droidsans ค่ะ
สถานที่แห่งนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ไหนอะ
แมนชั่นเซเว่น
บ้า
ไม่ใช่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนะครับผมร้าน
ไม่ใช่
ครับเป็นร้านที่ร่มรื่นสวยงามแต่ไม่น่าเชื่ออยู่ที่สุขุมวิทนะฮะก็คืออยู่ที่สุขุมวิท 36 รถไฟฟ้าทองหล่อนะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่เราจะจัดงาน
เดี๋ยวลองปรับ volume สูงสุด
droidsans Meeting ครั้งที่3หาทางออก2 นะครับแต่ว่าอย่าออกทางออก2เพราะว่ามันจะเดินเข้าโนเบิลนะครับให้หาทางออก2แต่ว่าหาบันไดลงมา
นี่ดังสุดแล้วครับดังสุด
ถ้าพลิกหน้าจอมันจะเป็นยังไงครับ
แล้วก็เดินหา ซอยสุขุมวิท 36
ก็ยัง
ยังได้อยู่ครับยังต่อเนื่องได้อยู่
แต่ว่าก็กระตุกนิดนึงเวลาพลิกหน้าจอจะไม่เหมือนกับของ
นิดนึง พอ
sensation นะ sensation จะทำเร็ว
ใช่ใช่มันลื่นเลย
50 เมตรเท่านั้นใกล้ๆใกล้ๆนะครับ
อันนี้มีเบรกมีเบรก
50 เมตรฝั่งซ้ายจะมีร้าน
มีเบรกนิดหน่อย
มีเบรกนิดหน่อย
ชื่อว่า My Choice
แต่ว่าก็ภาพยังตรงทุกอย่างยังโอเคอยู่นะครับ
ครับ ใช่ภาพเสียงตรงกันโอเคปกติครับ
ให้เดินเลยไป
ครับผม
ถัดไป atrix ครับ โอ้โหลูกเล่นหมุนหน้าจอเขานี่ไม่ธรรมดาจริง
บ้า
ไม่ใช่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนะครับผม
เรียบร้อยครับ
เละ
ไม่ใช่
เนื่องจากว่า Tegra 2นี่มันมีปัญหาเรื่องการถอดภาพ
ครับเป็นร้านที่ ร่มรื่นสวยงามแต่ไม่น่าเชื่ออยู่ที่สุขุมวิทนะฮะก็คืออยู่ที่สุขุมวิท 36 รถไฟฟ้าทองหล่อนะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่เราจะจัดงาน
วิดีโอที่มีความละเอียดสูงๆนะครับผม มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับกระตุกกระตุก
ช้าๆ
droidsans Meeting ครั้ง
อ๋อกลับหัวกลับหัว
ซอยสุขุมวิท 36
นี่เขามีตรงนี้แหละลูกเล่นเขามีแค่นี้แหละ
ใช่
เวลาพลิกจอเขาดูเท่กว่าใคร
แล้วก็เดินเข้ามาอีกประมาณ 50 เมตรเท่านั้นใกล้ๆใกล้ๆ
แต่เขาเล่นวิดีโอไม่ได้ ถัดไปครับไปดูเจ้า S
ก็ยังโอเคฮะ
S2 ครับ
สวัสดีครับกลับมาเรากับรายการปากเก่ง
ก เย้ ให้ปากเอง
แล้วเรามาทำไมอะครับ
เดี๋ยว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 มันจะหยุดก่อนหยุดก่อนแม่
ปิดรายการแล้ว
มีปุ๊บปุ๊บนิดนึงครับระหว่างพลิกจอแต่ว่า
โฆษณาแค่นี้รีบวิ่งไปเลย วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง meeting ครั้งที่
ตัววิดีโอไม่มีปัญหาแต่ว่า
3 ของชาว droidsans ค่ะ
ในส่วนของเวลา
สถานที่แห่งนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
เรียกว่าเว็บ scaling มีกระตุกกระตุกหน่อยนึง
ไหนอะ
แมนชั่นเซเว่น
นะครับแต่ว่า
บ้า
เพราะ
วิดีโอ
ไม่ใช่
ว่ามัน
นี่ลื่น
ครับ
ใช่เพราะมันมีการย่อขยายหน้าจอนิดนึง
ใช่มีการย่อขยายหน้าจอครับ
ครับเป็นร้านที่ร่มรื่นสวยงามแต่ไม่น่าเชื่ออยู่ที่สุขุมวิทนะฮะก็คืออยู่ที่สุขุมวิท
ใช่แล้ว
ก็โอเคอยู่นะครับ
36
นะครับผม
โดยรวม
รถไฟฟ้าทองหล่อนะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่เราจะจัดงาน
โอเคครับ
droidsans Meeting
จบไปแล้วครับกับการ test โทรศัพท์ dual core นะครับผม
ใช่ก็เป็น แมตช์ยิ่งใหญ่พอสมควรเหมือนกันจับเอาช้างแต่ละ รุ่นช้างสองหัวซะด้วยนะของแต่ละยี่ห้อมาชนกันนะฮะ
นะครับผมก็เหนื่อยๆกันไปตามๆกัน
ก็เละเทะกันไปนะก็
ก็จากการทดสอบผมก็จะเห็นว่าแต่ละเครื่องนะครับผมอย่างเช่นเจ้า หิวข้าวอ่ะ
เออ
กินข้าวปะ
ไปเถอะ
กินข้าวก่อนไป
ไม่ค่อยว่ากัน